สวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะ อันดับแรกเลยใครที่เข้ามาแล้ว ขอ คนละหนึ่งแชร์นานๆเจอกันทีฝากแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะคะ อ่ะ สวัสดีค่ะอันนี้เราจุดกันแบบสดๆเลยนะคะ เมื่อกี้ก็ อ่ะเพิ่งตั้งจิต อธิษฐานไป นะคะก็ขอให้ ในวันพรุ่งนี้นะคะหนึ่งธันวาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะเดือนส่งท้ายปีแล้วนะคะแม่หวัดดีค่ะอ่ะ แล้วก็เพจโดนปิดกั้นหนักมากเสียงเสียงชัดภาพชัดไหมคะ ชัดนะคะชัดไหมเอ่ย เสียงชัดภาพชัดไหมคะ อ่ะขออนุญาตเช็คก่อน ชัดไหมแม่ ชัดไหมคะสวัสดีค่ะ ชัดไหมเอ่ย เพราะว่าเพจโดนปิดกั้นหนักมากเลยนะคะ เออ พอฮะพอฮานอยแตกปังไปวันนี้โอ้โหนะคะอีกแล้ว แตกปังอีกแล้วอ่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะดูสิ เธอดูเอาเมื่อกี้คนดูเด้งจะจะพุ่งแล้วนะแต่ไม่พุ่งสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ อ่ะใครที่เพิ่งเข้ามานะคะ ด้านหน้าที่คุณผู้ชมได้รับรับชมอยู่นะตอนนี้คือ แนวทางนะคะการจุดธูปขอโชคนะคะ อ่าหนึ่งธันวาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเออแล้วก็ดิฉันเพิ่งจะรู้มาว่าเขาสัญจรใช่ไหม เออเขาสัญจรเธอ ชัดค่ะเสียงชัดภาพชัดนะคะ เขาสัญจรดิฉันก็เพิ่งรู้ไงดิฉันเออดิฉันตกข่าวเธอ อ่ะอันดับแรกเลยใครที่เพิ่งเข้ามานะคะฝากกดแชร์ให้เจ๊ฟองเบียร์ด้วยนะคะตอนนี้เวลาสามทุ่มเจ็ดนาทีนะคะเรากำลังไลฟ์สดอยู่ช่องทาง Facebook นะคะในช่องทางอ่าของดิฉันอยากให้เห็นธูปแบบชัดๆนะเนาะอ่ะ ใครที่เพิ่งเข้ามาขอเข้ามาแล้วฝากทักทายพิมพ์ทักทายแล้วก็ ขอคนละหนึ่งแชร์นะตายแล้วคนดูไม่ขึ้นเลยอะเธอโดนปิดกั้นหนักจริงๆ เออโดนปิดกั้นหนักจริงๆนะเนี่ย วิตายแล้วฉันยอมเลยอะไม่เคยเป็นเลยนะเนี่ย น่าเกลียดมากอ่ะไม่เป็นไรก็ ขอให้เราได้ เนาะมีบุญสัมพันธ์กัน ในวันพรุ่งนี้ เออถ้าเรา ถ้าเราจะมีดวงสัมพันธ์กัน อ่ะคนดูเท่าไหร่ก็ขอให้ ให้โดนกันแล้วกันเนาะอ่ะตัวแรกนะคะ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะคะ ดิฉันปวดหัวมากเลยกับเพจนะคะ เออ เพราะคนดูเยอะนะตัวเอง เอาจริงๆคนดูไลฟ์สดเราคนดูไลฟ์สดเพจเจ๊ฟองเบียร์เยอะนะคะ แต่ เราไม่ค่อย ได้มีการแชร์ให้กันจะ เท่าไหร่เนาะอืมเอาจริงๆคนดูเยอะนะแต่ไม่ค่อยมีแชร์ นะคะ อ่ะสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ อ่ะตัวแรก ขอให้หนึ่งธันวาในวันพรุ่งนี้นะคะ ขอให้เรามีบุญสัมพันธ์มีดวงสมพงษ์กันนะคะในการบอกต่อแบ่งปันโชคลาภ นะคะ พิมพ์เข้ามาได้เลยนะคุณแม่นานๆได้เจอกันทีหนึ่งก็ฝากแชร์หน่อย นะคะดิฉันซีเรียสมากเลยตอนนี้อู้ คือใจหนึ่งก็เออยังดีที่ยังไลฟ์ได้อีกใจหนึ่งก็ยังคิดว่า โอ้ยตายไปนะมาโดนปิดกุ้งปิดกั้นอะไรเลยและโดนหนักด้วยนะเธอให้เราได้สมหวัง นะคะ ในวันพรุ่งนี้กันนะคะคุณแม่อ่ะโอเคนะ อีกหนึ่ง หมายเลขนะคะ ใครเห็นเลขอะไรสามารถพิมพ์ขึ้นมาให้ดูหน่อยฉันอยากรู้ว่า ตัวแรกน่ะเอาจริงๆนะดิฉันฉันอยากจะรู้ว่าคนส่วนใหญ่เห็นตัวแรกเป็นเลขอะไร ซึ่ง เรามองด้วยตาเปล่าแบบเผินๆไม่ต้องไปแบบคิดอะไรมากมายอะมองแบบง่ายๆเลย สะดุดตาเลขแรกคืออะไร อ่ะห้าพันห้าพันแล้วอ่ะสวัสดีห้าพันท่านนะคะ อ่ะสะดุดตาเลขแรกเลยเธอไม่ต้องไปแบบซูมไม่ต้องไปแบบอ่ะมองเผินๆพันๆว้าย คุณพระ เซรั่มเจ๊ฟองเบียร์มาก เออว่าของตัวเองดีกว่าแม่พูดของคนอื่น คุณพระขนลุกนะ ไปดูเมื่อว่าตอนเย็นยังไปดูสถิติผล หนึ่งธันวา แต่ละปีแต่ละปีคือมีแต่เก้ามีแต่ห้าน่ะ แล้วแล้วคืองวดนี้เราให้เก้า โอ้ในใจก็พอเราพอให้เก้าไปแล้วก็ยังแบบ เฮ้ยกลัวห้ามามากเลยอะ ห้ามาในนี้แล้ว คือดักได้หมดดักไปหมดแล้วคือไม่ต้องกลัวแล้วยังไงงวดนี้บนล่างแน่นอนจ้ะอุ้ยขนลุก รอดตายแน่ สาธุอ่ะ ใครที่เพิ่งเข้ามานะคะคุณแม่ขอคนละหนึ่งแชร์แล้วก็ใครเห็นเลขอะไรสามารถพิมพ์ขึ้นมาได้เลยนะถูกง่ายแต่ละคนไม่เหมือนกันใช่ไหมเธอ ดิฉันงงนะคือง่ายมันไม่เหมือนกันใช่ไหม ง่ายของแต่ละคนอ่ะใครใครที่แชร์ให้เจ๊ฟองเบียร์นะคะก็ขอให้พวกนี้ถูกสามตัวตรงเด้อ เออ อ่ะก็ขอให้โดน รางวัลใหญ่ๆเด้ออ่ะทะเบียนรถเลขค่ะอ่ะขอให้ถูกนะคะ อ่ะฝากใบแนวทางด้วยงวดนี้เราก็ให้เก้าเช่นเดิม นะคะ เออเราก็เก้ากันเช่นเดิม อ่ะเรางวดที่แล้วตามห้าเนาะไม่มา เนี่ยก็ยังคิดอยู่แนวตายแล้วจะมา อ่ะไม่เป็นไรห้าล่างเก้าบน สามกับแปดตัวเดียวกันไม่ได้ ดิฉันเคยแล้วถ้าสามกับแปดตัวเดียวกันน่ะเอาจริงๆเราเรียนกันไม่จบหรอก เอาจริงๆนะดิฉันน่ะเอาจริงๆเจ๊ฟองเบียร์ให้แนวทางมาก็นานมากๆเอาพูดตรงๆหัวจะงอกแล้วนะอยู่กับตัวเลขมาเนี่ย คือแรกๆอ่ะ คือเราก็ไม่รู้นะมันไปเอามาจากไหนเนาะหกกับเก้าแปดกับสามอะไรอย่างเงี้ยคือตัวเดียวกัน คือแรกๆเราก็พยายามเออเห็นคนแบบ พูดกันพิมพ์กันว่าเออมันตัวเดียวกันตัวอ่ะเราเราก็เออออกว่าเออมันตัวเดียวกันกันมาโดยตลอดซึ่ง นะคะอุ้ยเราไม่ได้อ่ะคือเรา คือหลังจากนั้นเราไม่พูดเลยนะว่าหกเก้าตัวเดียวกันอะไรเงี้ยคือมันคือมันไม่ใช่อ่ะโท เอาจริงๆถ้าดิเอาจริงๆเราต้องไปนั่งกลับหัวกันเป็นสิบอีกเพิ่มอีกสิบหางอย่างเงี้ยหรอ มันไม่ไหวไงคือเรา เอาจริงๆเรา เราคนเล่นว่าดิฉันรูดหกดิฉันดิฉันก็ต้องเสียตังค์ไปรูดเก้าอีกดิกลัวมันกลับหัวอีกใช่ไหมล่ะ โอ้ก็ไม่ไหวอะเธอ อืมเอาตามความจริงดีกว่าเนาะอืม เอากำไรโทรเล่นเล่นเอา ให้ถูกแล้วก็มาซ่อมแล้วไม่เอาหรอกตายแล้ว อืมถ้างั้นก็อยู่เฉยๆดีกว่าเอาจริงๆอ่ะฝากใบแนวทางด้วยนะคะ เก้าไม่ต้องไปกลับหัวนะหลายตัวหลายบาท อยากให้ได้เออถูกคือถูกไม่ต้องไปซีเรียสถูกคือถูกผิดคือผิด อ่าถูกคือถูกผิดคือผิด ตายแล้วปวดหัวหาตังก็ปวดหัวพอแรงแล้วเนาะ โอ้ต้องมานั่งปวดหัวกลับหัวกันอีกตายเลือดตกหัวกันพอดีอ่ะ ฝากใบแนวทางด้วยนะคะก็ อันนี้ก็แล้วแต่ชอบนะคะ ก็เนาะอ่ะ สามารถ add ไลน์แล้วก็กดเพิ่มเพื่อนด้วย ถ้าไม่ใช่ชื่ออย่างที่เจ๊ฟองเบียร์บอกคือร้านซับสองเก้ากดออกเลยนะคะอ่ะผิดถูกยังไงกราบขออภัยด้วยนะคะอ่ะฝากรัฐบาลงวดนี้ด้วย ดิฉันมันเก้ามากๆ คิดว่าจะเป็นเก้าที่สวยงามส่งท้ายปีหกเจ็ดนะคะ เป็นเก้าที่เดินแล้วดูสวยนะคะ เออ อ่ะ โอเค คือล่างน่ะ ออกเก้าสองบนน่ะออกสามเจ็ดห้าเธอเชื่อฉันสิ ถ้าเธอไม่เชื่อก็ไม่เป็นไร ก็ดีแล้วแหละ เออ ฉันก็เดาๆไปนั่นแหละ ฉันก็พูดไปเรื่อยเปื่อยเนาะ จ้าขอบคุณ